อืม อืม อืม
อืม อร่อยหอมมากทุกคน ฮัลโหล สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับเล็กอีกแล้วนะจ๊ะ ในคลิปนี้นะคะ เล็กก็จะมารีวิว ขนมแสนอร่อยนะคะ ที่มีน้องคนหนึ่งส่งมาให้กับเล็กเองนะคะ เพื่อเอามาให้เล็กได้ชิม แล้วก็มานำเสนอมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ดูในคลิปนี้กันค่ะ เป็นขนมจากน้องกิฟนะคะ ที่เป็นน้องที่เคยรู้จักกันนะคะ ทุกคนแล้วน้องก็ ผ่านตัวเองไปทำขนมเอ่ยไปทำน้ำพริกเอ่ยนะคะ ทุกคนแล้วน้องก็ได้ ทำการส่งมาให้เล็กได้ชิมในครั้งนี้นะคะ เรามาดูกันว่าน้องส่งอะไรมาให้เราบ้าง อย่างแรกสิ่งแรกเลยจ้าก็คือนี่เลยเป็นขนมคุกกี้นะทุกคนคือแบบว่าเป็นหน้าตาแบบว่า น่ารักน่ารักอ่ะแทบอยากจะไม่ไม่อยากกินเลยอ่ะทุกคนมันน่ารักเกินนะได้แอบชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นรูปหมูนะข้างในจะเป็นไส้สับปะรดนะคะทุกคนคือแบบว่าอร่อยคือแบบว่าแป้งแบบ นิ่มข้างในก็แบบเป็นไส้สับปะรดที่แบบว่าโอเคเลยนะจ๊ะจะให้ดูด้านในกันนะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ยนี่เป็นรูปน้องหมาเป็นรูปเป็ดนะทุกคนแบบ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู นี่อันนี้จะเป็นไส้สับปะรดของเขานะคะคือแบบว่าสับปะรดคือแน่นมากแน่นกรุบมากนะทุกคน อืม อันนี้เล็กได้ทำการแช่เย็นไว้นะคะทุกคนหนึ่งคืนแล้วก็นำมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูคือแบบเนื้อสับปะรดคือเป็นเนื้อสับปะรดคือนุ่มมากนะทุกคนอร่อยอร่อย ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นออกแนว น้ำพริกหน่อยนะจ๊ะ นี่เลยจ้าเป็นน้ำพริกหมูกระจกนะคะทุกคนซึ่งแบบทานเล่นก็ได้หรือว่าเอาไปทานกับข้าวก็ได้นะคะตัวนี้จะมาในปริมาณถุงเล็กนะคะทุกคนจะมีถุงเล็กแล้วก็ถุงใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน แอบชิมไปแล้วแหละแต่ก็จะมาชิมให้ดูอีกรอบคือมันแอบอร่อยอ่ะทุกคน แล้วมันเป็นสมุนไพรเห็นปะ ข้างในมันจะเป็นแบบมีใบมะกรูดนะทุกคนมีแบบสมุนไพรไม่เผ็ดมากคือแบบหมูกระจกเขาก็คือกรอบมากไม่เหม็นหืนนะจ๊ะ อืม อร่อยทุกคนในราคาที่แบบไม่แพงมากเลย ราคาย่อมเยาวมากแล้วก็อร่อยมาก ได้อยู่ได้อยู่เด้อ ขอข้าวจานหนึ่ง <laughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย นี่เป็นเห็ดอบกรอบค่ะ ตัวนี้จะไม่เผ็ดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบว่าสมุนไพรด้วย จะเป็นใบมะกรูดเอย จะเป็นงาเอยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดู กลิ่นหอมมากทุกคน เป็นเห็ดอบกรอบที่แบบไม่เหม็นหืนเลยนะจ๊ะ อืม กรอบมากทุกคน กรอบแล้วก็ มีความเพื่อสุขภาพมากนะ ไม่เหม็นหืนไม่เหม็นแบบ กลิ่นเห็ดจ๋ามากเกินไปนะคะ เพราะว่าเขานำไปอบกรอบไม่ได้นำไปทอดเนาะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะทุกคน คือดีมากอะ ชอบอ่ะ อันนี้สามารถทานเล่นได้นะทุกคน เห็ดอบกรอบคือแบบมีงา มีแบบ อุ๊ย อร่อย อร่อย คือชอบตัวนี้นะ ตัวสุดท้ายนะคะทุกคน ก็จะเป็นนี่เลยจ้า น้องเขาแถมมาให้ทานนะคะ ทุกคนเป็นขนมอรัวนะคะ อารัวที่มาในรูปแบบทองแท่งนะจ๊ะทุกคน คือแบบเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าตัวน้องอรัวเนี่ยจะเป็นรสชาติแบบไหนนะจ๊ะ นี่เป็นทองนะ อืม อร่อยหอมมากทุกคน ตัวนี้จะไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าทุกคนได้มาแล้วก็คือใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นาน สองถึงสาม วันกันเลยทีเดียวจ้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ซึ่งน้องกิจได้ส่งมาให้เราเราชิมเราทานนะทุกคนก็แบบว่า อร่อยอร่อยจริงๆทุกคน ใครที่สนใจนะคะ เล็กจะทิ้งเป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็น ไลน์นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เล็กจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครสนใจซื้อไปเป็นของฝากของขวัญให้กับ ญาติพี่น้องให้กับเอ่อคนรักของเราได้นะคะทุกคน กดติดต่อน้องไปได้เลยจ้า คือขนมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงน้ำพริกนะคะทุกคน ถูกและดีมีอยู่จริงนะจ๊ะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องไปได้เลย แล้วก็ ราคาเท่าไหร่นั้นคือแบบเข้าไปสอบถามน้องก่อนได้เลยนะคะทุกคน ยิ่งซื้อเยอะน้องยิ่งลดให้นะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้าเล็กจะนำอะไรมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ชมกันอีกนั้น โปรดติดตามเลยจ้า อ้อ ก่อนไปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะ ด้วยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของเล็กด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย